สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุนะฮะจากฟาร์ม mu-X นะครับวันนี้น้าแป๊ะจะมาแนะนำการแต่งรถนะฮะเจ้า mu-X ตัวเริ่มต้นนะฮะ Active สีบรอนซ์เงินนะฮะ เงินโบฮีเมียนนะชื่อเต็มเขานะฮะน้าแป๊ะจัดช่วงล่างแน่นๆ จาก เค เอ็ม Racing นะฮะดูซิว่าจะหล่อเท่ขนาดไหนนะฮะไปทีละชิ้นเลยนะครับล้อแม็กนะฮะเปลี่ยนเป็นงาน Promax นะขอบ สิบแปด ที อี สามเจ็ด นะฮะแล้วก็รัดด้วยยาง Toyo ST สาม นะฮะสองหกห้า หกสิบ สิบแปด ช่วงล่างเปลี่ยนเป็นโช้ค Profender สี่ ต้น พร้อมสปริงโหลด หน้าเป็น Queen Series นะฮะ ปรับได้ สิบหก ระดับ แล้วก็ปรับองศาด้วยปีกนกคู่หน้าของ Profender นะครับ แล้วก็ใส่กันโคลงคู่หน้าของ เค เอ็ม สีน้ำเงินนี่นะฮะ ใส่ทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยนะฮะ ข้างหลังเป็น Piggyback ซับแข้งนะครับ ปรับ แปด แล้วก็กันโคลงคู่หลังสีน้ำเงินนะของ เค เอ็ม นะครับ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง สอง นิ้วนะครับ อ่าหน้าเสร็จเรียบร้อยครับ เค เอ็ม Racing Shop ของเรานะฮะ แล้วคันนี้นะท่าน เอฟ ซี สั่งเพิ่มนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ตัวเริ่มต้นไม่มีนะครับ สั่งได้หมดนะครับ นิ่งฮะ เงียบใช่ไหม ก้านของโช้คนะฮะจะแข็งแรงนะฮะใหญ่ นะฮะเงียบเลยฮะ แล้วก็ ปรับได้เหมือนกับตัวท็อปเลยนะฮะ ใต้คอพวงมาลัยตรงแป้นนี่นะฮะ และอันนี้เป็น kick sensor นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บลองปิดให้ดูนะฮะ เงียบ เวลาล็อกก็ เงียบเลย ใช้งานได้จริงนะครับ ทนทานครับ อันนี้ท่าน เอ ซี สั่งเพิ่มนะฮะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปนะฮะ รถคันนี้สีบรอนซ์เงินนะฮะ ครอบตรงนี้ก็บรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บจะพับไฟฟ้าให้ดู เอาของตัวท็อปมาใส่เลยนะครับ จอดได้ที่คับขันนะฮะ พับได้เลยครับ พับได้เลยฮะ พับได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมแผงสวิตช์นี่นะฮะ เป็นดำเงานะ ของเดิมเป็นดำด้าน ให้ทั้งสี่ประตูเลยนะฮะ ให้เลยนะฮะ กันสาดสี่บานนะครับ กันสาดสี่บานนะฮะ ของ isuzu Metro mu-X มอบให้นะครับ ทุกคันนะ แล้วก็ ฟิล์มทุกคันให้เกรดดีนะฮะ เป็นนาโนเซรามิกของ Ultimate นะฮะ ของ Ultimate รับประกัน สิบ ปีเลยนะครับ อยู่ข้างในมองออกมาสว่าง ข้างนอกมองเข้ามาจะมืดจะเข้ม ป้องกันแสง ยู วี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไซส์ที่นะแป๊ะติดนะฮะ บานหน้า สี่สิบ คู่หน้าคนขับข้างคนขับเนี่ย หกสิบ หลังหมดเลยนี่นะฮะ คุ้มครองได้ดีเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เลือกได้นะครับ แล้วแต่สายตาให้เหมาะสมกับท่าน เอฟ ซี นะครับ มี สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ครับ แล้วก็ทุกคันนะแถมล็อกยางอะไหล่ครับ ออกจากฟาร์มเมสให้ทุกคันนะฮะ กล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะใช้งานได้จริงนะอ่าแล้วก็ปูพรม หก ดี ให้นะครับ ทั้งคันนะ อันนี้ดำ ดำได้ดำนะครับ มีดำได้ดำ ดำได้แดง แล้วก็ดำได้ครีมนะครับ ใช้งานได้จริงนะฮะ ปูทั้งคันเลยนะครับอ่าดูแถวสองนะครับ แถวสองฮะ ปูทั้งคัน แถวสามก็ปูนะครับ วัสดุดีด้วยนะฮะ ทนทาน หลังเบาะมีหมดนะครับ แล้วก็ของที่ถอดออกมาจากรถนะฮะ ของเดิมนะฮะ คืนท่าน เอฟ ซี นะฮะ ของใหม่ใส่ให้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ของเดิมที่คืนก็คือโช้ค กันโคลงปีกนกนะครับ Push Start สั่งจากฟาร์ม mu-X จากน้าแปะแล้วนะฮะจะได้สัญญาณการขโมยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็สตาร์ทนอกรถได้นะครับเหมือนตัวท็อปเลย กดสตาร์ทได้เลยนะครับแล้วก็พร้อม รีโมทเหมือนตัวท็อปเลยให้สองตัวเลยนะครับรีโมทนะฮะกดเหมือนตัวท็อปเลยกดฝาท้ายไฟฟ้าจากอันนี้ก็ได้นะครับจากรีโมทนี้ก็ได้ไฟตัดหมอกครับ ให้ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี อย่างดีนะฮะมาจากโรงงานรุ่นเริ่มต้นไม่มีนะครับ Active ไม่มีอันนี้ให้นะครับเป็น แอล อี ดี อย่างดีไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ทุกคันนะฮะออกแต่งออกจากฟาร์ม mu-X นะฮะช่วงล่างล้อแม็กเปลี่ยนยางนี่นะครับนะแปะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ทุกคันนะครับแล้วก็ทุกทุกชิ้นงานทั้งคันเนี่ยนะแปะดูแลติดตั้งอุปกรณ์ทุกชิ้นงานดูแลตรวจสอบ คิว ซี เองนะฮะอยากได้โปรเด็ดๆดีๆทักหาโทรหาน้าแปะได้ปรึกษาได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนนะฮะน้าแปะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะครับศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สามครับ ไลน์ ไอ ดี พี เอ อี หก ห้า แปด หก นะครับทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับนึกถึง isuzu mu-X นะฮะนึกถึงน้าแป๊ะ isuzu นะครับจากฟาร์ม mu-X ครับ